สวัสดีตอนบ่ายจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> เฮ้ยทุกคนหนูพยายามมี energy อยู่นะ คือหนูพยายามอยู่ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องหมาให้ทุกคนฟัง หนูได้มีโอกาสไปร้านทำผมร้านหนึ่งทุกคน ไปไปเป็นเพื่อนพี่นีน่า เสร็จแล้ว ก็มีน้องในร้านนั้นมันมีน้องหมาทั้งหมดสองตัวแล้วก็น้องแมว กี่ตัวไม่รู้แต่ว่าเยอะมาก แล้วปกติหนูจะเป็นคนกลัวน้องหมาใช่ไหม แต่แบบวันนั้นอะมันทำให้หนูรู้สึกเปิดใจมากขึ้น ใช่ ทำให้หนูเปิดใจมากขึ้น กล้าที่จะเล่นกับน้องหมามากขึ้นด้วย สุดยอดไปเลย เดี๋ยวจะเอารูปน้องหมามาให้ดูนะทุกคน คือแบบน้องน่ารักมาก น้องชอบให้เกาหัวใช่ไหม แล้วสักพักหนึ่งน้องก็จะนอน แล้วน้องก็จะให้เกาพุง แล้วแบบก่อนจะไปออกออกไปจากร้านอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยนี่ไง ขอ เอ้ยได้ปะอ๋อไม่ได้โอเค ก่อนที่จะออกจากร้านน้องก็แบบมาหา แล้วน้องก็เลียให้ด้วย ไม่ได้ขโมยหมานะ นี่ทุกคนรูป มีตัวนี้ อันนี้น้องหมาตัวแรก แต่ตัวนี้ก็เล่นด้วย แต่หนูไม่ค่อยได้เล่นกับน้องตัวนี้เท่าไหร่ กับตัวนี้ นี่ ตัวนี้ที่เลียให้ น่ารักมาก แล้วปกติหนูไม่เคยโดนน้องหมาเลียเลยอะ แล้วแบบมันเป็นครั้งแรกที่แบบโดนน้องหมาเลีย หนูก็เลยรู้สึกแบบ <gasps> น่ารักจังเลย หมาผมแดง <laughs> พี่นาป้ายยาแล้วนะ แล้วหนูก็ถามพี่นา พี่ปกติเวลาหมาเลียมันแปลว่าอะไรเหรอคะ พันธุ์เดียวกับหมาพี่เจิ้นเลยตอนนั้นใช่ มันคือพันธุ์ปอม กับอีกตัวหนึ่งเป็นพันธุ์ชิวาว่า โดนน้องหมาตก จริงทุกคนน่ารักมาก แต่น้องแมวในร้านนั้นก็น่ารักเช่นกันนะ มันมีตัวหนึ่งตัวใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่มากเลยอะ ตัวใหญ่กว่าน้องหมาอีกอะ แล้วแบบ แต่ว่าน่ารักมากเลยนะ หมามันน่ารักนะครับ ถ้าหมาตัวใหญ่ๆจะยิ่งเชื่อง จริงเหรอ หนูแบบรู้สึกว่าหมาตัวใหญ่ๆมันดูดูแบบ alert อะไรอย่างเงี้ย แต่หมาตัวเล็กก็ alert อยู่ดี น้องพิมพ์โดนหมาตก ส่วนพี่โดนน้องพิมพ์ตก นอ สุดยอด ร้องเพลงบ้านแห่งหัวใจ Special Version อ๋อ special version อันนี้แน่เลยครับ เพราะฉันมีเธอ เอ๊ะร้องไงนะ อ๋อ อยากรู้เหมือนกัน ว่าฉันเติบโตพอหรือยัง เติบโตพอหรือยัง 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 เติบโต เติบโตพอหรือยัง <laughs> พี่นะมีคนลืมเนื้อเพลง ไม่ได้ลืมทุกคน ก็เขาบอกว่าให้ spoil หนูก็ spoil
ไม่เขาหมายถึงอัลบั้มเก่า
อ๋อ <laughs> เฮ้ยพอแบบหันหันไปหันมาอะไรเงี้ย ทุกคนอัดวิดีโอแล้วก็แบบไปทำ slow แบบตลกตลกให้หน่อยแบบ ไม่ตลกสิแบบสวยๆต้องทำเป็นสวยๆแบบ เอออะไรนะคะอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบฟิวอย่างเงี้ย ทุกคนเอาไปทำให้หน่อยได้ไหม <laughs> เอานะทุกคนพร้อมนะ หนูจะนับให้นะ อัดด้วยนะ หนึ่งสองสามโอเค ไปทำให้หน่อยนะ